โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาต่อกันครับกับ mashin sentai kiramager นะครับโดยที่วันนี้ครับเราจะมาเล่นกันในส่วนของร่างอัปเกรดนะครับของ mashin drijan ครับหรือเจ้า gigant driller ครับซึ่งร่างนี้ครับเป็นร่างที่bandai เนี่ยยังไม่ได้โฆษณาผ่านช่องทางไหนเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นภาพครับที่ออกมาตอนโปรโมตตัวมินิพา gigant driller นะครับซึ่งร่างนี้ครับก็จะเป็นร่างที่ออกอารมณ์ประมาณว่า gigant driller ครับติดอาวุธครบทุกส่วนนะครับกลายเป็นเหมือนกับ Full Armor Mode อะไรประมาณนั้นนะครับหรือ Full Power Mode นะครับซึ่งหน้านี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนผมเห็นผมก็ไม่คิดนะครับว่ามันจะออกมาจริงๆจนกระทั่งbandai ประกาศเพิ่มนิดนึงครับว่าร่างนี้เดี๋ยวมีจริงในเรื่องนะครับซึ่งเพราะงั้นเนี่ยไหนๆมันก็จะออกในเรื่องนะครับเราก็จะมาประกอบร่างกันดีกว่าครับกับร่างที่น่าจะชื่อว่า Super Gigant Driller นะครับผมโอเคเพราะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นครับต้องบอกว่าวัตถุดิบในวันนี้ครับยังไม่ครบครับมันยังขาดอีก1ชิ้นครับก็คือนี่เลยครับ การที่ผมหยิบคิราเมจินมาแบบนี้ครับหลายๆคนจะสงสัยคิดว่าเนี่ยมันต้องเอาคิราเมจินมารวมร่างกับ gigant driller แน่เลยคำตอบคือไม่ใช่ครับวัตถุดิบที่เราใช้รวมร่างวันนี้ครับจะมีแค่ นี่ครับ มาชินโชเบโลแค่ คนเดียวเท่านั้นครับมีแค่นี้เลย นะครับซึ่งวัตถุดิบวันนี้ครับก็จะมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับก็คือ main หลักของเราครับ มาชิน ดริวจาน มาชินโชเบโลมาชินดัสตอนมาชินแม็กเซเลนแล้วก็สุดท้ายคือเฮสโตนนะครับทั้งหมดแค่นี้ครับเพราะงั้นเนี่ยเรามาประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับเคก่อนอื่นครับอาวุธก่อนนะมาชินแม็กเซเลนครับก็ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะครับ เสร็จเรียบร้อย มาชินดัสตอนครับ ชุบ ชุบ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาชินโชเบโลครับหมุน ให้อยู่ในโหมดแขนนะครับ จบนะครับไม่มีอะไรง่ายมากนะครับอันนี้ตอนนี้ง่ายมากแล้วก็ตัวเดี๋ยวผมย้ายของนิดนึงนะตัว โดริจานครับก็แปลงร่างเป็นโหมดหุ่นได้เลยนะครับไม่มีอะไรที่ยากเลยนะครับการแปลงร่างครั้งนี้ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ แล้วก็ สวมหัว ชุบ กดออกด้านหน้าเข้าโอเค gigant driller ของเราเรียบร้อยนะครับโอเคเท่านี้ ตัว main หลักของเราเนี่ยเรียบร้อยนะคือ gigant driller นะครับทีนี้มาติดตั้งอาวุธกันดีกว่าครับวิธีการติดตั้งอาวุธครับเอาแบบตามของbandaiเลยนะอย่างแรกครับ ยกแขนขึ้นชึบ เอาอันนี้ใส่เข้าไปดัสตอนนะครับ โอเคเท่านี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอันหนึ่งนะครับแล้วก็แขนตรงนี้ครับใส่เจ้านี่ลงไปก็คือแม็กซ์แลนนะครับชึบเรียบร้อย โอเคให้อยู่ในโหมดประมาณนี้นะแล้วก็อย่างที่3ครับ ฝั่งนี้จะมีตัวจอยเสียบอยู่ใช่ไหมครับเรานำเชเวโลครับใส่เข้าไป ชึบแบบนี้ครับ แล้วก็กัดตรงนี้ลงนิดนึงเท่านี้ครับก็ ใช่ครับเท่านี้เลยจริงครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Super Gigant Driller ครับที่เป็นร่างติดอาวุธแบบครบ option ของ gigant driller นะครับซึ่ง ตรงๆเลยนะครับ เอาแค่นี้จริงเหรอบันได นี่คือแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันดูไม่มีอะไรจริง เพราะงั้นเนี่ยไม่เอา เราต้องมาเพิ่มชิ้นส่วนกันนะครับ ซึ่งผมได้พาเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วก็คือ มาชินโรแลนนะครับ แล้วก็มาชินลิฟออนนะครับ มาเปลี่ยนร่างเป็นหมวดอาวุธก่อนดีกว่า ไม่ผมจะไม่ให้จบเท่านี้เด็ดขาดนะครับ ชึบ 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 โอเค อยู่ในโหมดอาวุธเรียบร้อยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราใส่อาวุธเพิ่มเข้าไป ชึบ ชึบ อันนี้ใส่ได้ไหมเอ่ย เหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีรูใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเรามาทำแบบนี้แทน ชึบ โอเค เท่านี้ครับก็จะได้ นี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นซุปเปอร์กิกันต์ดริวเลอร์แบบน่าจะเป็นแบบจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าติดอาวุธเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดของโชโบโลนะครับ สามง่ามของลิฟออนนะครับ ค้อนของโรแลนนะครับ เครื่องดูดฝุ่นของ ดัสตอนนะครับ แล้วก็ปืนของแมจเจแลนนะครับ รวมถึงมีสว่านของตัวเองด้วยถึง 3 อันครับ ร่างนี้แหละครับที่น่าจะเป็นร่างที่ควรจะเรียกว่า full power full armor จริงๆนะครับผม แต่ก็แน่นอนนะครับว่ามันรกสุดๆเลยนะครับ อันนี้คือรกมากนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่า ร่างนี้ก็ไม่น่าโผล่ในเรื่องนะครับ เนื่องจากมันรกเกินไปครับ โอเคครับผม แต่นี่แหละครับก็สำหรับวันนี้นะครับทั้งหมดแล้วมีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ กับซุปเปอร์กิกันต์ดริวเลอร์นะครับ ที่เป็นร่างที่เราก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆติดแค่นี้ในเรื่องเนี่ยอาจจะแบบโหเก่งมากๆเลยก็ได้ หรือติดไปปุ๊บแบบไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับ เราต้องมารอดูกันนะครับว่าจะโผล่ในเรื่องตอนไหนนะครับโอเค แต่ว่าสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ข้อความได้เสมอเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย